กราบเรียนคุณครู teeranan โอ่งอินทร์นะคะ ดิฉันนางสาวกรกนกมีวิธีจะมาพูดเรื่องคำสรรพนามคำกริยา เริ่มต้นด้วยคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามในประโยคจะได้ไม่กล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แบ่งออกได้ 7 ชนิด สรรพนามที่ใช้ในการพูด แบ่งออกได้ 3 ชนิด สรรพนามบุรุษที่ 1 ใช้แทนผู้พูด เช่น ดิฉัน กับผม สรรพนามบุรุษที่ 2 ใช้แทนผู้ฟังหรือผู้ที่พูดด้วย เช่น ท่าน คุณ เธอ สรรพนามบุรุษที่ 3 ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง เช่น ท่าน เธอ มัน 2. สรรพนามที่ใช้เชื่อมประโยค สรรพนามที่อยู่ข้างหน้าและต้องการจะกล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เช่น รถที่พ่นสีขาวเป็นรถของเธอ คำว่าที่ใช้แทนคำว่ารถนะคะ 3. สรรพนามบอกความชี้ซ้ำ สรรพนามที่อยู่ข้างหน้า เมื่อต้องการจะกล่าวซ้ำได้แก่ บ้าง ต่าง กัน เช่น นักเรียนต่างกันทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบให้ค่ะ 4. คำนามชี้เฉพาะ สรรพนามที่ระบุให้ชัดเจนยิ่งขึ้นได้แก่ นั่น นี้ โน่น โน้น เช่น นี่เป็นปากกาของฉัน 5. สรรพนามบอกความไม่เจาะจง กล่าวถึงโดยไม่ต้องการคำตอบ ได้แก่ ใคร อะไร ที่ไหน ผู้ใด ใดๆ อะไร เช่น ใครๆ ก็ชอบความสวยงาม 6. สรรพนามที่เป็นคำถาม 7. สรรพนามที่เป็นตามความรู้สึกของผู้พูดนะคะ หน้าที่ของสรรพนามแบ่งออกได้ 4 ชนิด 1. เป็นประธาน 2. เป็นส่วนเติมเต็ม 3. เป็นกรรม 4. อยู่หลังบุพบทนะคะ ต่อไปจะเป็นคำกริยานะคะคำกริยาคือคำที่ใช้บ่งบอกการกระทำอาการท่าทางและสภาพของสิ่งต่างๆ แบ่งออกได้ 4 ชนิดนะคะ 1. อกรรมกริยาก็คือไม่ต้องมีกรรมมารองรับ เช่น เขาเดินเร็วมาก เขาวิ่ง 2. สกรรมกริยา ก็คือต้องมีกรรมมารองรับ เช่น ฉันกินขนมปังทุกเช้า 3. กริยาอาศัยส่วนเติมเต็มนะคะ ให้ได้ความหมายที่สมบูรณ์ได้แก่ เป็น เหมือน คือ คล้าย เช่น คนอ่านหนังสือจะเป็นคนฉลาดค่ะ 5กิสิขออภัยนะคะ 4 กริยาช่วย กริยาประกอบช่วยกริยาหลัก ได้แก่คำว่า อย่า จะ คง ถูก เช่น ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ